สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเปิดพื้นที่นะครับ เราจะทำสถานที่ตรงนี้นะฮะให้เป็นระบบโคกหนองนาหาดทรายแก้วนะครับ วันนี้ ออกพื้นที่กลางแจ้งเหมือนเดิมครับ ปรับปรุงนะฮะช่วงนี้ รอนักท่องเที่ยวฮะไม่มาเที่ยวกันที่หาดทรายแก้วนะครับ เราไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราจะปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้เป็น ทั้งทะเลและโคกหนองนานะครับ วันนี้ เราได้เอารถมาเข้าปรับพื้นที่นะครับ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรวมเดิมทีเป็นสระบัวนะครับ พื้นที่ตรงนี้มี เป็นที่อยู่ของนกเป็ดน้ำนะครับ นกเป็ดน้ำที่อพยพมา ปกติจะมีเยอะเลยฮะ แต่วันนี้ น่าจะหายหมดครับเพราะเราลงพื้นที่แล้วปรับพื้นที่กัน เขาก็น่าจะกลัวแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะบินไป ที่อื่นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาที่เดิมครับ เราได้ลงพื้นที่กันวันนี้นะครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ หาดทรายแก้วนะครับ หาดทรายแก้วรีสอร์ทนะครับท่าศาลานะฮะ วันนี้เรามีพื้นที่ทั้งทะเลและโคกหนองนานะครับ เราจะทำเป็นโมเดลนี้ในอนาคตนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวที่ น่าจะเป็นจุดที่เช็คอินได้นะครับ เรียนเชิญครับ